สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำทับทิมสด น้ำผึ้งโซดา ทานนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็มีเพียง ทับทิมสด น้ำผึ้งและโซดา สามอย่างเท่านั้นนะคะ แต่พอเอามาผสมกันจะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อน รสชาตินะคะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ หอมน้ำผึ้ง อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองมาดูกันนะคะ เพื่อนคะเรามาเลาะเนื้อนะคะ ทับทิมก่อนนะคะ เพื่อนๆตัดแบบนี้เลยนะคะทับทิมเนี่ยนะคะ เขาจะมีเนื้ออยู่เป็นห้องๆนะเพื่อนนะคะ ฉะนั้นแล้วเวลาเพื่อนแกะเนี่ย แกะเป็นขั้วแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นห้องๆแบบนี้นะเพื่อนเป็นห้องๆแบบนี้ค่ะเพื่อนนะคะ ทับทิมนี่ดีมากเพื่อนคะ เราได้เนื้อทับทิมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมายีนะคะ เพื่อกรองเอาแต่น้ำนะคะ เรายีก่อนเลยนะเพื่อนนะคะ แค่เอาช้อนเนี่ยกดๆนะคะ เอาช้อนเนี่ยกดๆ น้ำทับทิมก็จะออกมา แต่ถ้าเพื่อนมีผ้าขาวบางนะคะ ใช้ผ้าขาวบางกรองเลยก็ได้ค่ะนะคะ คือเอาใส่ในผ้าขาวบางแล้วก็บิดเลยนะคะน้ำจะออกมาหมดเลยค่ะ แต่นี้เราจะใช้กระชอนเล็กๆกรองนะคะ กระชอนกรองผลไม้นะคะ ได้แบบนี้เพื่อนเรามากรองนะคะ เพื่อนคะ น้ำทับทิมสด น้ำผึ้งโซดาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อน สีสันสวยงาม นะคะ เพราะว่าเราทำจาก น้ำสดๆที่คั้นออกมานะคะ รสชาติดีค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ไม่ยาก อร่อยกว่านำน้ำ ที่สำเร็จรูปมาทาน นะคะ คุณประโยชน์ เยอะแยะมากมาย รสชาติอร่อยจริงๆ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ไม่ยากเลย นะคะ เพียงแต่แยกน้ำออกจากเมล็ด มาเติมน้ำผึ้ง เติมโซดา เติมน้ำแข็ง อร่อยแล้วค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับน้ำผลไม้สดของเราอีกมากมายหลายอย่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ